โอ้โห โอ้โห แต่ว่าวันนี้ยังไม่จบแค่นี้ เรามีเซอร์ไพรส์มาฝากกันด้วยอ่า เอารู้หมดแล้วเหรอ อะไรอ่ะ ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วกันเพราะว่าเป็นการร้องให้ฟังได้ยินกับหูด้วยตัวเองเลย เป็นยังไงบ้างคะ พร้อมไหมคะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไมค์นิดนึงค่ะ ส่งกำลังใจให้กับพี่แม็กซ์ของเราดังๆได้ไหมคะ
ครับ รู้สึกตื่นเต้นอีกแล้ว
ถ้าเกิดพร้อมแล้ว
แต่ผมขอพูดอะไรนิดนึงได้ไหมครับ
เออ ได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยอย่างตัวของต้อง Kiss My Body
เอาแน่
สื่อที่ท็อปใช่ไหมครับ
ครับ
บอกวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่มาที่นี่แล้วก็ วันนี้ที่สามของเธอ หนึ่ง เอ็ม แล้ว
ไพลอตใช่ไหมทำไพลอตใช่ไหม
ใช่ครับใครเดินผ่านไปผ่านมานะครับ เข้า YouTube ได้นะฮะไพลอตที่สามของเธอนะครับ
นี
เข้าไปดูได้นะครับผ่มขายของหน่อยขายของหน่อย
ดูหรือยังคะ
ท่าประจำคือท่าอะไร
นี่โอ้โห
แม่น่ารักจริงๆ
ชื่นใจอ่ะเห็นแล้วชื่นใจแทนเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ยินดีด้วยนะคะ ก็อย่าลืมสนับสนุนด้วย แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะยกเวทีให้กับพี่แม็กซ์ได้ร้องเพลงให้เราฟังกัน
ครับ
ถ้าเกิดพร้อมแล้วส่งเสียงให้กับแม็กซ์กรทัศน์ค่ะ
ไม่ได้ร้องนานมากเพลงนี้ ครับผม มันดีใช่ไหม อะไรที่เป็นฉัน แต่ดูคล้ายกับคนในฝันของเธอใช่หรือเปล่า ถ้าเธอได้รู้อะไรมากกว่านั้น ถ้าเธอเห็นอะไรบางอย่างเธอจะผิดหวังมากมายแค่ไหน รู้ไว้นะไม่ว่าอะไรอะไรจะเปลี่ยนไปเท่าไร โอ้ รู้ไว้เธอว่าสิ่งที่เหมือนเดิมคือหัวใจ เธอจะรักฉันคนนี้อยู่ไหม เธอจะรับฉันได้ไหมนะเธอ ถ้าฉันเป็นแค่คนหนึ่งที่ไม่ดีเหมือนที่เธอฝัน เธอยังรักฉันคนนี้ได้ไหม ใช่ฉันไหมคนที่เธอต้องการ ถ้าฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจได้ไหม รู้ไว้นะไม่ว่าอะไรอะไรจะเปลี่ยนไปเท่าไร โอ้ รู้ไว้เธอว่าสิ่งที่เหมือนเดิมคือหัวใจ เธอจะรักฉันคนนี้อยู่ไหม เธอจะรับฉันได้ไหมนะเธอ ถ้าฉันเป็นแค่คนหนึ่งที่ไม่ดีเหมือนที่เธอฝัน เธอยังรักฉันคนนี้ได้ไหม ใช่ฉันไหมคนที่เธอต้องการ ถ้าฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจได้ไหม ถ้าฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจได้ ได้ไหม
ได้ไหม โอ้ ตื่นเต้น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห เพลงนี้ชื่อว่าเพลงอะไรคะ
ขอบคุณครับ
ชื่อเพลงอะไรเพลงนี้
นั่นน่ะสิ
อ้าว เมื่อกี้ จะรักฉันอยู่ไหม
ใช่แม่ร้องนานมากครับเพลงนี้
ชอบชอบจังหวะเมื่อกี้
ใช่ครับ ผมก็ช็อตเหมือนกัน ครับผม
ชอบไหมเร็วๆแบบนี้ชอบไหมเหมือนเราดูตอนตอนตอนพี่แม็กกำลังไลฟ์อยู่อะเนาะแบบว่าเร็วขนาดนั้นเลยอะ
จริงเหรอครับมันดีใช่ไหม
จริง มันดีเร็ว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 ใกล้ชิดดีเดี๋ยวขออนุญาตก่อนก่อนก่อนที่
โอเค โอเคครับโอเค ครับ
เราจะปิดกิจกรรมนี้เรายังมีเพิ่มเติมมาให้ด้วย
ครับ อ๋อได้เลยครับ
ระหว่างนี้คุยเรื่องผลงานที่กำลังจะมีหน่อยได้ไหมคะซีรีส์
ได้ครับอ๋ออยากฝากทุกคนมากๆเหมือนกันนะครับผมก็อยากจะให้อ่าที่กำลังจะเริ่มถ่ายทำเรื่องแรกเลยนะครับผมก็คือ
ค่ะ ค่ะ
Y Destiny นะครับผม
อืม
ภูพิซันกับน้องเหนือยังอยู่นะทุกคนหลายๆคนน่ะ ทวิตทวิตนะครับโพสต์ว่าแบบเออจะมีภูพิซันน้องเหนืออยู่ไหมยังมีนะทุกคนใกล้จะถ่ายแล้วเดือนนี้ครับเดือนนี้กำลังจะถ่ายแล้วนะครับแล้วพอถ่ายเรื่องนี้เสร็จปุ๊บถ่ายอีกเรื่องหนึ่งที่สามต่อเลย
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้
ก็
ย แล้ว
ทุกคนจะได้รอชมผลงานแน่นอน
แล้วเรื่องไหนที่เขาบอกว่าเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ แต่ว่ากับคนเดิมอะคะ
คนเดิมทุกเรื่องครับ ใช่สองเรื่องนี้ก็คือกับ
คน
เรื่องใหม่กับคนเดิม
คนนี้คนคนนี้ตลอด
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องที่ถ่ายเสร็จแล้วใกล้ on แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือ Survivor เนอะ
อ่า
ก็ปีนี้แน่นอน พูดตั้งแต่ปีที่แล้วว่าปีนี้แน่นอน ปีนี้ก็พูดเหมือนเดิมว่าปีนี้แน่นอน
ปีนี้แน่นอน
อันนี้สัญญาแน่นอนครับว่าปีนี้แน่นอนใช่ครับผม
รอติดตามแล้วกันนะคะแล้วแล้วบทบาทที่ได้รับเป็นยังไง
ในเอ่อ Survivor ใช่ไหมครับอ๋อ
spoil นิด ๆแล้วกันค่ะ
ก็จะเป็นคนที่ปากกล้าขาสั่นครับ
ยังไงอะ
ก็คือปากเก่งครับ แต่จริงๆแล้วใจไม่กล้า
แต่
ใจป๊อตมากอะไรประมาณนั้นประมาณนั้นต้องรอดูครับผมแล้วก็
ใจปอดมาก เหมือนเหมือนเหมือนตัวเองไหม
เอ่อของผมไม่ใช่ปากกล้าขาสั่นครับ
แล้วเป็นไรคะ
ของผมปากกล้ามือสั่น แต่มือไม่ได้สั่นธรรมดานะ
สั่นยังไงคะอุ้ยบ้าจริง
ครับผม แต่ว่าไม่ใช่แค่มือสั่นนะ
ยังไงสั่นอีก
ตัวหอมด้วย
อุ้ย อยากดมไหมคะ
ขอ ขออนุญาตขออนุญาตเดินมา
อาฉีดโชว์เลยดีกว่า อ่า
Kiss My Body ครับ
เอาเอาเป็นสเปรย์กลิ่นไหนที่ที่ที่ Max ชอบดีคะมันก็จะมีกลิ่นอันนี้
อ่าได้ครับ
นี่อันนี้ก็จะแบบว่าเซ็กซี่นิดนึง
ใช่ใช่
เออพี่ Max จะได้เซ็กซี่
อุ้ยน้อง Max เซ็กซี่ได้ไหมครับ
อะไรนะโห
จะได้ปีนต้นมะพร้าวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ไง
โอ๊ย
ครับ อะไรนะ
หมาล่าดีกว่า
พรุ่งนี้เตรียมเรียกผมว่าหมาล่าได้เลย
ฟินมาก เดี๋ยวเราลองฉีดนิดนึงค่ะลองฉีดอ่า
ครับ อะไรนะครับอ๋อได้
เดี๋ยวให้โชว์ท่าเวลาฉีดสเปรย์ Kiss My Body ฉีดท่าไหนคะ อ่า สดๆไปเลยนะ เหมือนว่าตอนเนี้ยไม่มีใครเลยอยู่ห้องคนเดียว อ่าดีไหมเหมือนว่าแบบไม่เห็น
ผมว่าอาบน้ำด้วยเลยไหมครับ
เฮ้ย
หยอกนะทุกคน
แหมแหมปฏิเสธมันก็ได้ข้างล่างอ่ะ
กรี๊ดเนี่ยบอกอย่าพี่ Max อย่าไม่มีนะกรี๊ดอะไรรอ
ไม่มีไม่มี ไม่ปฏิเสธเลย ไม่ปฏิเสธเลย
ครับ
อ่าเวลาแบบอาบน้ำเสร็จแล้ว
อ่า ครับฉีดเลยนะ
แล้วก็ใช้โลชั่นเสร็จแล้วจากนั้นฉีดท่าไหนคะ อ่าได้ค่ะ นี่เออโอ้โห
คือปกติผมจะฉีดที่คอสองข้าง
ค่ะ
แล้วก็ที่ตัวครับ
นี่อ่ะอันไหนลองเดินแถวหน้าสักนิดนึงว่ากลิ่นมันจะไปถึงหรือเปล่า
ถึงไหมวิหลบทำไมเขาหลบอะครับ
รับแรงกระแทกของความเซ็กซี่ไม่ไหวเอ
ขอโทษนะครับ
อหอมไหมคะ หอมไหมคะ
นอกจากเป็นแม็กแล้วก็เป็นมุกด้วยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหตรงนี้ได้กลิ่นไหมคะ ได้กลิ่นไหม ได้กลิ่น อย่าลืมไปซื้อได้นะคะ Kiss My Body
ผมว่าตรงนั้นได้กลิ่นก็แปลกนะครับ แต่ว่าทุกคนอย่าไปลืมนะครับ Kiss My Body หอมทุกกลิ่นครับช็อปได้ที่ Tops นะครับผม
นี่ แล้วก็ช่วงนี้พิเศษมากไปกว่านั้นอีกค่ะ
ครับ หอมจริงๆนะครับ
จะให้
ครับ
ยกมือถามคำถาม
ได้ครับ
กับน้อง Max ทั้งสองข้อ
อุ้ยได้ครับได้
ได้ป่ะตอบได้หมดอยู่แล้วใช่ไหม
ได้ได้ครับ ได้ครับ
อ่ะ ใครอยากตอบ
ใครอยากตอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อผมผมอยากตอบผมอยากตอบ
เอ้ยใครอยากถาม
ผมอยากตอบ ผมอยากตอบ
ขอ ขอโทษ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 นะขอโทษนะเลี้ยวไปนิดนึง
ครับ
ใครอยากจะ ถาม ถ้าเกิดไม่ได้ชี้อะอย่าว่ากันนะตัวเองนะ เราเข้าใจตรงกันนะคะขำๆได้ทีมงานช่วยดูด้วยนะ เอามือจับติ่งหูค่ะเอามือจับติ่งหูอ่าใครอยากถามคำถามของน้องแม็กเรียกของน้องแม็กหน่อยนะวันนี้นะ ถ้าอยากถามน้องแม็กให้ น้องแม็กเออ
จริงเหรอคือทำไมอยู่ๆถึงกลายเป็นน้องแว็กนะครับ เพราะว่าที่เล่นเกมใช่ไหมอะไรนะ
ให้เขาหน่อยวันหนึ่งเนาะให้เขาหน่อย ให้เป็นน้องแม็กวันหนึ่ง
ชอบแบบ ชอบแบบให้เป็นพี่หรือเป็นน้องมากกว่าครับ
ได้
เป็นน้องเหรอหรือว่าเป็นแฟนดี
เป็นแฟนได้ไหม
no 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 เขาใส่หัว
สองคำถามคำถามแรก
ครับ
ใครอยากถามนะคะเอามือจับติ่งหู
เป็นน้อง
ทีมงานช่วยดูด้วยนะ ทีมงานช่วยดูหน่อยนะคะ ทีมงาน ช่วยดูหน่อยนะคะ ใครอยาก
ครับ
จะถามคำถามให้ ยกมือแล้วโบกมือไวที่สุดค่ะ
ไม่มีใครอยากถามผมเลย ผมตอบให้ก็ได้ครับ
ยกมือแล้วโบกมือแบบนี้ เอาใหม่เอาใหม่ ใครอยากถาม ยกมือค่ะ นี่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 ท่านนี้ ไม่ไม่เอาไม่ให้หน่อย
จริงๆไม่ต้องถามผมก็ได้นะครับ เพราะว่าทุกคนคือคำตอบอยู่แล้ว
นี่
ครับผม
คำตอบของหัวใจได้ไหมคะอ๋อ
ถูกต้องครับ
ถามว่าอะไรคะ
ถามดีๆนะครับ
ไม่ไม่
ออกไหมนะครับ
เมื่อกี้บอกว่าเราถามได้หมดนะ
บีบไว้ก่อน
แต่มาตอนนี้เริ่มแล้ว ถามว่า
เออถามเลยดิ
อะไรก็ได้ครับ
ถามว่า
อะไรก็ได้
ถามดีมากเลยค่ะอ๋อยัง
ยัง
เออพี่แม็กกินอะไรถึงหล่อขนาดนี้คะ
ตอบยากเลยทีนี้
อ๋อเอ่อ
อุ้ย
อะไรดีอ่ะ
อ่ะ
กินเอ่อ
กินกับกินกับใคร กินกับใครถึงหล่อคะอ่
ใครคะ
อ๋ออ๋อ
ากินกับใครคะกินกับใคร
เอ่อ กินกับใครก็เอางี้ปกติจะชอบจะปกติจะกินคนเดียวแต่ถ้าถามว่ากินกับใครแล้วอร่อย
ค่ะ อร่อยขึ้น
อ่า
อ่ะ นั่นก็คือ
ก็ ก็ต้องกินกับอ่าอุ้ย
พูดไปเลย คนเยอะแยะพูดไปเถอะ
กินกับน้องนัทแล้วกันครับเพราะว่าน้องนัทอาจจะชอบสั่งอะไรมาหลายๆอย่างแล้วผมก็จะได้ชิมอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
แล้ว หรอ
ใช่ครับผมแล้วผมก็จะอ่ามือนั้นจะไม่สามารถเป็นมือที่คุมน้ำหนักได้
อืม ก็คือกินเพลินอร่อย
เพราะว่าผมต้องรับผิดชอบครับ
อยู่กับแบบคนของใจนะมันก็จะแบบว่าอร่อยขึ้นหลายเท่าอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าอุ้ยขอแวะอีกนิดนึงได้ไหมครับ
ได้แวะได้ค่ะ
กินเอ่อเรื่องกินอะไรอร่อยก็คือเรื่องกินแต่ว่าถ้าจากตัวหอมต้อง Kiss My Body ครับ
อ่า แวะตลอด
ครับ
ไม่ไม่ได้แวะธรรมดานะเขาเรียกว่าจอดพักเลยแหละอันเนี้ย
เอาถูกต้อง
หักแบบนี้เลยแล้วก็จอดเลยถูกต้องไหมคะ
ยูเทิร์นเลยครับ ใช่ครับครับ
อ่าเดี๋ยวเราให้อีกหนึ่งคำถามแล้วกัน
ได้ครับ
ใครอยากตอบเอ้ย สติเนี่ยน่ารักมากถามปุ๊บตอบปั๊บ ใครอยากจะถามให้
ครับ
ปรบมือค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ถามว่า
ไหนคนไหนครับ
คนนี้ค่ะเสื้อสีขาวค่ะน้องคนนี้ค่ะ
อ่าโอเคครับ
อยากถาม Max ว่าชอบเล่นบทรั่วๆหรือร้ายๆมากกว่า
อ๋อ
อ๋อ
โห รั่วๆครับ
รู้รู้ <laughs> เหมือนจะคิดนานนะแต่ว่าไม่คิดนานเลย
จริงๆคำตอบมีอยู่แล้วรั่วๆชอบรั่วๆครับแล้วทุกคนชอบ
ชอบรั่วๆชอบแบบไหนคะ
ให้ Max เล่นแบบไหนมากกว่าครับ อ่ะอ่ะ
รั่วแต่ร้าย
รั่วๆร้ายๆก็คือจะเอาหมดเลย bad bad
bad bad
จริงๆเอ่อนอกจากสองเรื่องที่กำลังจะถ่ายอะครับผมก็มีเรื่องที่กำลังจะถ่ายอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง
ค่ะ
Restart ครับเรื่องนี้ก็จะเป็นบทบาทที่ร้ายมากครับ
อืม
ร้ายที่สุดเลยในเรื่อง
อันนี้เริ่มถ่ายไปหรือยังคะ
ยังครับถ่ายประมาณช่วงกลางปีครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ขอสัก
ถ่ายปีนี้ดูปีนู้นครับ
<laughs> ว่าเองด้วยนะเนี่ย
ขอโทษครับแซวค่ายตัวเองพูดเล่นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ลอง
ครับ ครับ
พูดบทบาทในเรื่องอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าประทับใจ
ครับ
Max ที่สุด ให้ลองสวม character นั้น แล้วก็ลองเล่นตรงนี้เลยหนึ่งหนึ่งประโยคที่จำได้
โอ้
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้
เออ
สักหนึ่งประโยคสั้นๆเอออ่ะปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
เห็นผมรั่วๆอย่างนี้บอกเลยผมจี๊ดทุกวันนะครับ เอ่อ วันนี้กินอะไรไม่รู้แต่ว่าเอ้ยไม่ใช่ วันนี้เห็นผมเป็นอย่างเงี้ยแต่พรุ่งนี้เรียกผมว่าหมาล่าได้เลยนะครับ
เออ
ถึงผมถึงผมจะดูเผ็ดร้อน
อ่ะ แต่
แต่ผมก็ใช้ Kiss My Body นะครับ
เออ และนี่คือ Max กรภัทรขอบพระคุณมากๆเลยนะคะปรบมือดังๆ
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับเป็นท็อปนะครับทุกคน
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียกว่า โอ้โหทำให้กิจกรรมของเราสดชื่นหอมแล้วก็น่าน่ารักไหมคะ
ครับ น่ารักครับน่ารักทุกคนน่ารักมากจริงๆทุกคนไม่ต้องถามก็ได้ว่าทุกคนคือคำตอบนะครับ
อ่า
เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ฝากติดตามอันนี้คือจะเสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่ะผมขอฝากได้ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อีกหนึ่งรอบได้ค่ะ
ได้ ผมฝากแม็กนัทด้วยนะครับกับซีรีส์นะครับผม Y Destiny เนอะที่กำลังจะถ่ายทำแล้วฝากคุณวิสาน้องเหนือนะครับแล้วก็ที่สามของเธอนะครับที่สามของเธอนะครับ ครับครับผมแล้วก็ฝากเออเมื่อกี้ค่ายดูมันดีผมแซวเล่นนะครับ เออแล้วก็ฝากตามซีรีส์ทุกๆเรื่องของทางค่ายด้วยนะครับของดูมันดีนะครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
Kiss My Body ด้วยนะครับขอบคุณท็อปด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ